ลิลี่คะพี่บีส่งมาห้องนี้เพราะอะไรจ้ะเพราะว่าหนูเหมือนจัดการเหตุการณ์ไม่ได้ค่ะเพราะว่าผ้ามันบงังขาหนูอยู่แต่หนูก็แบบเหมือนไม่ได้สังเกตอะไรเลยนะคะก็เขาก็เลยส่งมาะค่ะจูนนะจ๊ะค่ะ,คะก็มาในวันนี้ก็จะมาขอโอกาสพิเกดค่ะเพื่อที่จะ ให้หนูได้กลับไปพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆหนูคิดว่าพี่เกดก็คงจะมองเห็นในพัฒนาการของหนูสำหรับลิลลี่อ่ะพี่มองตั้งแต่แรกแล้วว่าน้องเนี่ยน่าจะยังเด็กเกินไปนะคะอายุ13ยังไม่โตพอที่จะมาเจอหลายๆอารมณ์ที่คนอายุมากกว่านี้ควรจะเจออ่ะ ส่วนจูนพอผ่านหลายๆแคมเปญมาเรื่ๆก็เห็นความพัฒนาของน้องเดินแบบเดินดีสวยจริงๆแต่พี่แค่ติดอย่างหนึ่งว่าลุคของน้องเนี่ยอาจจะได้เฉพาะแค่สาวเปรี้ยวพี่ดูไม่ออกว่าน้องจะสามารถเล่นบทเป็นสาวหวานเพราะฉะนั้นพี่ไม่แน่ใจว่าน้องเนี่ยจะไปถึงคนที่จะเป็น The Face Thailand หรือเปล่า ก็อยากจะขอโอกาสพิเกตที่จะกลับไปและจะเป็นให้พิเกตดูว่าลูกวานหนูก็สามารถทําได้ลิลลี่ล่ะลิลลี่มีอะไรจะบอกพิเกตไหมคะหนูสามารถเป็นเดอะเฟสไทยแลนด์ได้ค่ะเพราะว่าหนูเปลี่ยนเสมือนน้าไม่เต็มแก้วให้พี่เขาเติมไปหนูก็รับได้หมดค่ะและหนูก็จะไม่กลับมาเหยียบในห้องนี้อีกค่ะแหมประโยคนี้ได้ยินเกือบทุกเทปเลยนะอีน้ำกับอีแก้วเนี่ย เด็กอายุ13มาเจอน้องอายุ26ที่ลิลี่มาอยู่ห้องนี้ตอนนี้เนี่ยพี่เบียรยอมรับละในสิ่งที่พี่พูดว่าน้องยังเด็กเกินไปที่จะมาอยู่รายการ The face คราวนี้จูนเนี่ยพี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคริสปกป้องจูนมาหลายสัปดาห์แล้ว สำหรับจูนี่ก็เวลาน่าจะหมดไปสักพักหนึ่งแล้วแหละจูนคะพี่เสียใจด้วยนะคะน้องไม่ใช่เดอะเฟสค่ะที่พี่ลูกเกดบอกว่าน้องลิลลี่คือน้องอายุยังน้อยสามารถที่จะ พัฒนาตัวเองต่อไปได้เรื่อยๆแต่ในความคิดหนูอะคือณตอนนี้หนูพร้อมที่จะทำงานได้เลยพร้อมในหลายๆเรื่องที่จะตอบโจทย์ของ The Face Thailand ได้ถามว่ารู้สึกยังไงที่พี่เกดไม่ให้โอกาสหนูในการที่จะเป็นสาวหวานในเมื่อโอกาสมันได้แค่นี้หนูก็โอเคค่ะยอมยอมรับมัน <c oughs> ไม่ผิดพลาดค่ะเรารู้อยู่แล้วว่าลิลลี่ต้องได้กลับมาบียอมรับแล้วใช่ไหมว่าสิ่งที่พี่พูดคือถูกลิลลี่เด็กเกินไปเพราะถ้าไม่นะบีก็ไม่ส่งเขาเข้าไปหรอกน้องมีเวลาแค่สามเดือนบีต้องปั้นให้ได้นะ ครั้งต่อไปโดนตัดออกแน่นอนสิ่งที่บีกําลังจะบอกเขาคืออยากให้เขาเติบโตแบบด้วยความพอดีในวัยของเขาเป็นเด็กที่ไม่แก่แดดจนเกินไปแต่พี่อยากจะบอกคริสว่าคริส่าเสียใจคริสไม่ได้เป็นเมนเทอร์ที่เลวร้ายบีก็เช่นเดียวกันเพอเอิญสองคนมาเจอเมนเทอร์ที่เก่งกว่าแค่นั้นเองแหละหจริงเหรอ พ,พ,พี่เกดเพอป่ะพี่หาซ์ไวเวอร์หรือพี่หาเดอะเฟสคะคริสพี่เกดก็เห็นว่าจูนอ่ะพัฒนาการมากแค่ไหนวันนี้หนูต้องสู้เพื่อน้องแล้วนะยูควรจะสู้เพื่อน้องตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะไม่ใแต่วันแรกแล้วค่ะแต่พวกพี่อ่ะเอาออกตลอดเลยใช่ไหมมีเหตุผลต่างๆนานาตลอดเลยใช่ไหมไม่เป็นไรค่ะทุกวันหนูร้องไห้ทุกวันหนูให้กําลังใจน้องไม่ว่าเขาจะแพ้ เขาไม่เคยหมดกําลังใจเลยมันเหมือนโดนตัดแขนตัดขาตัดแขนตัดขาไปเรื่อยๆอไอเด็ก2คนที่ต่อให้เขาเก่งแค่ไหนนะคะเขาก็ต้องรู้สึกหนูไม่พอใจหนูกโกรธหนืหนูอะไรหนูจะมามาอะไรกับพี่พี่เกดคิดว่าเด็กอายุ13กับ26ที่พี่เกดเนี่ยเลือกวันนี้เพราะพี่เกดจะให้โอกาสเด็กอายุ13เป็น THE f a ฟ e ไม่ใช่พี่ไม่ได้บอกว่าเขาพี่จะให้เขาเป็นเดอะเฟะ นะคนที่จะเป็นเดอะเฟซเนี่ยพี่มั่นใจว่าอยู่ทีมลูกเกดแน่นอนพี่จะใช้ s t r a t e g i หรืออะไรก็ตามมันเป็นเรื่องของพี่ว่าพี่จะตัดใครออกเพราะฉะนั้นคริสน้ำตาที่คริสสองไห้ทุกวันอะมันไม่ได้จะทำให้ทีมของคริสชนะหรอกนะคริสไม่ได้คิดว่าน้ำตาคริสจะทำให้ทีมคริสชนะค่ะแต่น้ำตาของคริสเนี่ยคริสให้เพราะว่าคริสให้กำลังใจน้องๆคริสดีค่ะดีค่ะคริสกำลังบอกพี่หรือบอกใครคือพี่คริสอะเป็นเมนเทอร์ที่เป็นรุ่นน้องอะค่ะ เขาไม่น่าจะมาพูดอะไรที่มันงี่เง่ากับพี่เกดขนาดเนี้ยมีเข้าใจอะ่ะเหมือนลูกทีมตอนนี้คือกลายเป็นว่าเขาอยู่เหลืออยู่2คนอะ่ะมันก็คงเป๋หรือเปล่าเลยทําให้เขาแบบเจ็บและเสียใจมากเขาเลยพูดพูดอะไรก็ไม่รู้ให้พี่เกดฟังอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยู่หาว่ามันไม่แฟร์หรือคิดว่ามันไม่แฟร์หรือ can't take it then this game is not for you หนูเข้าใจพี่เกดทุกอย่างเลยแต่วันนี้พี่เกด c o m p a สกับ26โดยพี่เกดใช้ age และเรื่องการพัฒนาการอโอเคไม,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 ม่ต้อง compare age ก็ได้ค่ะดูหน้านี่เป็นนางเอกได้ไหมพี่ว่าเป็นได้จูน <June S 2> เป็นนางเอกได้ไหมบีหน้าเข้มแบบนั้น no comment ค่ะมีขอไม่เข้าข้างแล้ว<ม>กันถีว่านี่มันคือเกม the face Thailand ต้องอยู่ทีมบีไม่ใช่ทีมคนอื่นพี่ไม่เข้าใจว่าคริสมาหาว่าไม่แฟร์หรืออย่างงี้อะไร ถ้ายู u อยากจะให้เด็ก you outstanding shine อยากมีโอกาส you have to win a campaign แค่นั้นเองไปค่ะกดมันก็คือกฎ่ะเนาะเขาก็มีสิทธิ์เอาของเราออกสิ่งที่พี่เกดพูดก็คือ เขาเอาเราออกเพราะเราแข็งไม่นะวันนี้พี่แฟมากเลยถ้าเราทำเพื่อความสะใจของเมนเทอร์พี่คิสเลือกไม่เอาความสะใจแล้วให้แชสนอนาคตเด็กคนนั้นดีกว่าถ้าจะเอาคำว่าสะใจมาพูดกับพี่เหรอเอากวางมาเจอพี่ในห้องมืดสิแล้วพี่จะตัดออกให้ดูและนั่นอะ่ะคือสะใจพี่คิดว่าตอนนี้เขากลัวเราสุดๆแล้วขนาดเรายังไม่เคยชนะ จะที่ร้องไห้บ้างก็ได้ลูกร้องเลยไม่เป็นไรทั้งทีเราก็พยายามดีที่สุดอ่ะอก็อาจจะตกยี่ที่เราด้วยน้องคะถ้าจะร้องไห้อ่ะคุณจะทำให้มันเนียนหน่อยควรจะไปปรึกษาเมนเทอร์ตัวเองไหมเพราะว่าเมนเทอร์ของน้อง,นองเนี่ยเจ้าบทบาทวันนี้น้องดูเฟกมากเลยกาสที่มาพูดว่าเจสซี่ร้องไห้ไม่นเนียนนี่ มันร้ายนะคนที่ร้ายไม่ใช่เจสซี่นะเจะสซี่น้ําตาไหลเนี่ยใครดูก็รู้ว่าน้ําตาจริงนะไม่ใช่น้ําตาเฟกๆ acting ก็บผ่านแต่ยังไม่เนียนนะน้อง <S <S เขาคิดว่าแานที่ตัดทีมเราออกเราจะตัดคู่แข่งเขาออกไปแต่เขาคิดผิดเพราะตอนนี้คนที่อยู่สองคนได้อะอย่างที่พีคสดบอกสามารถเป็นเดอะเฟได้ทีมลูกเกดหนึ่งสองสามสี่ห้าทีมคริสสองค่ะ ยืนอยู่สองคนแล้วมีหมา15ตัวแต่เนี้ยเขาเป็นคนเหมือนกันนะเขายืนอยู่สองคนเขามีอีก9คนรอลุมเขาอยู่ถ้าไม่ไหวก็ออกเลยก็ได้นะจ๊ะตอนนี้คริสพิเกตก็ทะเลาะกันเองแล้วกันส่วนเราก็มามืดหรือเปล่าไม่รู้